สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อยากจะบอกว่าทั้งขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆ ที่ท่านมีความสนใจแล้วก็คลิกเข้ามาดูช่องของดิฉันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการพาท่านเดินทาง จากอุทยานแห่งชาติขุนสถานอำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน เป็นขาลงนะคะ ลงไปที่ถนนลอยฟ้าอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ค่ะ การเดินทางของเราสองคนนั้น เป็นการเดินทางโดยใช้รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ท่านที่เคยเข้ามาชมแล้ว ก็จะทราบว่าเราสองคนใช้มอเตอร์ไซค์ Honda ในการท่องเที่ยวกันทั้งคู่ค่ะ ในวันที่เราเดินทางขึ้นไปขุนสถานนั้น ขาขึ้นไปนะคะ ค่อนข้างจะเช้าตรู่เลยทีเดียว พอขึ้นไปชมลานกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางกลับนะคะ ลงมาเส้นทางเดิม ลงมายังไม่ทันจะครบสองนาทีเลยค่ะ เราก็เจอวิวซ้ายมือนะคะ ซึ่งสวยงามก็เลยต้องจอดค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าขวามือนั้นวิวจะเป็นอย่างไรนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นช่องแสงนะคะ เนื่องจากว่าวันที่เราขึ้นไปเนี่ยหมอกเยอะมาก ตอนที่เราจอดนะคะ ประมาณแปดโมงกว่าๆค่ะ ท่านจะเห็นว่าข้างบนจะเป็นหมอก แล้วก็จะมีช่องแสง เราจอดรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะข้ามถนน เพื่อพาท่านไปชมนะคะ เนื่องจากกล้องของดิฉันอยู่บนหมวกกันน็อกนะคะ การเหลียวซ้ายและขวาก็จะอาจจะทำให้ท่านผู้ชมเวียนหัวสักนิดนะคะ ไปค่ะ ตรงนี้นะคะ ตอนอ่าคู่ชีวิตเดินไปก็จะเจอเส้นลวดนะคะ ก็คงคาดว่าเป็นเส้นลวดของชาวบ้านที่เขาปลูกผักในฤดูที่ผ่านมาค่ะ คลิปนี้นะคะที่เห็นเป็นภาพจากหมวก ก็เลยอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเอาภาพจากกล้องที่ถ่ายจริงๆนะคะ เป็นกล้องมือถือให้ท่านชมค่ะ
แสงสวยมาก
ตรงนี้นะคะเป็นกล้องจากมือถือนะคะ เป็นภาพนิ่ง ก็จะเห็นว่าสวยงามมากๆนะคะ ที่เป็นมือถือเนี่ยมันก็จะชัดขึ้นมากกว่ากล้องอ่าที่ติดหมวกค่ะบรรยากาศก็คืออากาศเย็นนะคะ มีลมค่อนข้างจะแรง ชมบรรยากาศเต็มอิ่มแล้วนะคะ เราก็เดินทางกันต่อค่ะ ก็ยังขี่รถนะคะ ท่ามกลางสายหมอก บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นนะคะ สิ่งปลูกสร้างด้านขวามือ ก็จะเป็นประมาณจุดชมวิวอะค่ะ แต่ว่าช่วงที่ดิฉันไปนี้เป็นปลายฝนต้นหนาว ขวามือเห็นไหมคะ ถึงแล้วนะขุนสถาน ถ้าหากว่าในช่วงที่ไม่มีหมอกมากเหมือนวันนี้ จุดตรงนั้นก็จะเป็นจุดเช็คอิน ที่ถ่ายรูปน่าจะสวยทีเดียวค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเป็นปลายฝนต้นหนาว หมอกก็จะเยอะมากเป็นพิเศษค่ะ ขวามือนะคะก็เป็นขุนสถานแคมปิ้งค่ะ เป็นร้านกาแฟเป็นมีห้องพักนะคะ มีรถจอดหลายคันเลยทีเดียว แสดงว่ามีคนมาเที่ยวเยอะพอสมควรค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นปลายฝน ถนนนะคะก็ยังชุ่มไปด้วยละอองฝนละอองหมอก แต่ว่าบรรยากาศแบบนี้ก็น่าเที่ยวไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะ ในฤดูหนาวนะคะ มาเที่ยวขุนสถานมากางเต็นท์กันที่นี่ได้เลยนะคะ ขออนุญาตแนะนำถนนนะคะ ถนนที่เรากำลังวิ่งอยู่นะคะ ก็คือถนนหมายเลข หนึ่งสองหนึ่งหก ค่ะ สำหรับท่านที่เดินทางมาจากอำเภอเมืองแพร่นะคะ มาถึงสี่แยกร้องเข็มอำเภอร้องกวาง ซึ่งเป็นถนนทลหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ จากแยกร้องเข็มมุ่งหน้าจังหวัดน่าน มาสักประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ก็จะถึงบ้านห้วยแก้ด อำเภอร้องกวาง ก็จะเลี้ยวขวานะคะ เข้าสู่ถนน หนึ่งสองหนึ่งหก ก็คือเส้นนี้นะคะ เดินทางมาประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตร ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติขุนสถานค่ะ แต่ขณะนี้นะคะเราเดินทางขาลงจากขุนสถาน ย้อนตามเส้นทางเดิมก็คือ หนึ่งสองหนึ่งหก แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะไม่ไปแยกบ้านห้วยแก้ด แต่ว่าเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปถนนลอยฟ้าของอำเภอร้องกวางตามเส้นทางนี้ ถึงตรงนี้เราหันดูขวามือนะคะ ทีแรกว่าจะจอดชม แต่ว่ามุมมองก็จะคล้ายๆเดิมก็คือเป็นช่องแสงนะคะ ส่องผ่านกลุ่มหมอกลงไปนะคะ อย่างที่เห็นที่เราจอดเมื่อต้นคลิป เราก็เลยไม่จอดค่ะ ไปต่อ ถนนเส้นนี้นะคะ หนึ่งสองหนึ่งหก ก็จะเป็นถนนที่ลัดเลาะไปตามไหล่เขาค่ะ ดังนั้นซ้ายมือตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นดอย ส่วนขวามือนะคะ ก็จะเป็น เหวลงไป ซึ่งก็จะเป็นวิวที่สวยงามค่ะ เดินทางมาได้ประมาณเกือบเจ็ดนาทีนะคะ หมอกก็ยังมี แต่ว่าน้อยลงจากข้างบน พอพูดว่าหมอกใกล้จะหมดนะคะ ก็ยังเห็นอยู่ข้างหน้าอยู่เลยค่ะ จะเห็นว่ามันปลิวนะคะ ตามลม ถ้าดูตามคลิปอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ เพราะว่า รถเราเคลื่อนที่ด้วย ยังไงก็ยังแนะนำให้ท่านผู้ชมขึ้นมาชมด้วยตนเองนะคะ ชมด้วยสายตาตนเองนั้นก็จะสวยงามมากกว่านี้หลายเท่านัก ก็ยังมีสิ่งปลูกสร้างทางด้านขวามืออยู่นะคะ ที่ดิฉันบอกว่าให้ดิฉันนอนตรงนี้คงจะนอนไม่หลับอะค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งของบ้านน่ะยื่นไปลงเหวอะนะคะ ผิวจราจรนะคะ ผิวถนน เริ่มที่จะแห้งมากกว่าเมื่อเช้าที่เราขึ้นมาค่ะ แต่ก็ยังคงต้องระวังนะคะ นอกจากมีน้ำแล้วก็ยังมีเศษกิ่งไม้เล็กๆ ซึ่งถ้าเหยียบผิดจังหวะก็อาจจะทำให้ลื่นล้มได้นะคะ ต้องระวังรถสวนทางด้วย เพราะว่าแทบจะไม่มีไหลทางเลย เห็นป้ายจางๆแล้วนะคะ ก็จะมีซ้ายมือนะคะ เป็นหน่วยจัดการต้นน้ำขุนสถานค่ะ เสียงบลูทูธนะคะ คันข้างหน้าบอกว่ามีหลุมค่ะ นี่ค่ะ เราก็เลยหลบทัน อีกอย่างเราก็ขับกันช้าๆนะคะ ไม่ได้เร่งความเร็ว เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันเปียกแล้วก็ลื่นค่ะ แม้ว่าคันข้างหน้าเราจะมีประสบการณ์สูงกว่า แต่ว่าเขาก็ยังเบรกนะคะ เพราะว่าถนนมันค่อนข้างลื่น ไหลทางก็แทบจะไม่มีเลย แถมยังมีใบไม้มีขี้โคลนนะคะ ต้องหาช่องว่างที่ไม่มีกิ่งไม้เลยค่ะ ค่อยๆไปนะคะ ชมวิวขวามือไปด้วย ขี่รถไปด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีรถ แต่ด้วยความที่ไม่มีรถนี่แหละค่ะ นานๆทีจะโผล่มา นั่นแหละค่ะ ทำให้เราไม่ทันระวังหรือไม่ก็ตกใจ ทั้งเขาทั้งเราอะนะคะ ตรงนี้มีรถจอดหลายคันน่าจะเป็นการทำการเกษตรอะค่ะ ยิ่งเป็นขาลงเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นถนนลื่นยิ่งต้องระวังมากๆ รถมากก็ต้องระวัง รถน้อยก็ต้องระวัง ยังไงเราก็ต้องระวังนะคะ ถ้ายังจะอยากขี่รถเที่ยวต่อไปนานๆ ถูกไหมคะ มีป้ายติดเสาไฟฟ้าเลยค่ะ ทางชำรุด แต่วิวก็ยังสวยงามอยู่ดีนะคะ ขวามือ ป้ายโปรดระวังนะคะ ทางกำลังก่อสร้าง ก็จะเห็นเงาของน้ำยังอยู่เป็นระยะระยะนะคะ พ้นโค้งนี้ไปจะเป็นการซ่อมทางที่ค่อนข้างจะเยอะ เนื่องจากว่าฝนที่ผ่านมานะคะ ทำให้ถนนพังไปเป็นแถบ ก็ต้องถมกันใหม่นะคะ จะเห็นว่าเป็นดิน ตอนขามานั่นเละเลยค่ะ แต่ตอนนี้น่าจะดีขึ้นค่ะ สายขึ้นมา ถนนก็จะเริ่มแห้ง แต่เราก็ต้องระวังอยู่ดีค่ะ เข็ดเมื่อเช้า <laughs> ค่อยๆไต่ไปทางที่มันแห้งสุดๆนะคะ เมื่อเช้าผ่านตรงนี้นี่หยุดหายใจกันเลยทีเดียว เห็นไหมคะ เป็นการถมใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เสริมข้างๆเพื่อไม่ให้มันทรุด แต่ว่าถึงแม้ว่าจะแห้งกว่าเมื่อเช้านะคะ จะเห็นว่าคันข้างหน้าเนี่ยล้อสายกันเลยทีเดียวค่ะ ดิฉันเห็นละร่องนั้นไม่ไหวค่ะ ไปอีกร่องหนึ่งขวามือ แล้วก็หยุดหายใจไปเสี้ยววินาทีนะคะ อ่า ผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ โล่งอกกันเลยทีเดียว วิวข้างหน้านะคะ สวยงาม ถึงแม้ว่าจะมีเมฆนะคะ แต่เราก็ไม่เจอฝนค่ะ ขนาดรถเจ้าถิ่นนะคะ เขาก็ยังค่อยๆขึ้นมาเลยค่ะท่านผู้ชม ดังนั้นเราเองนะคะ นานๆมาทีก็ต้องระวังค่ะ ดิฉันใช้คำว่าระวังเปลืองไปไหมคะ มันมีดินลงมาจากซ้ายมือค่ะ น่าจะมากับน้ำ ก็ค่อยๆหาร่องไปค่ะ ไม่ลงน้ำ ไม่เหยียบก้อนหินลอย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราขึ้นมาจากนาน้อยนะคะ เป็นช่วงกลางคืน แล้วเป็นครั้งแรกที่ขึ้นมา แล้วก็ลงฝั่งนี้นะคะ รู้สึกเลยว่ามันทางมันเล็กแล้วก็ลำบากมากๆ เท่าที่ผ่านมาท่านอาจจะเห็นว่าไม่ค่อยจะมีแคเรลข้างทาง จะมีก็เฉพาะแผ่นป้ายสะท้อนแสงนะคะ ก็เลยทำให้เรามองทางลำบากมากๆในช่วงที่เดินทางกลางคืนตอนนั้นนะคะ ยิ่งถ้าไม่มีสปอตไลท์เนี่ยแทบจะตาบอดกันเลยทีเดียว เราจะต้องตามคันข้างหน้านะคะ แบบไม่ให้ห่างเลยละค่ะ ยิ่งถ้าทางคดเคี้ยวเนี่ย ถ้าเราห่างจากเขา พ้นโค้งไปปุ๊บ เราก็จะมืดบอดสนิทเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราเดินทางกลางวันนะคะ ก็เห็นทางชัดเจน ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่มีไหลทางเลย หรือว่า ทางมันแฉะมันเป็นน้ำ เราก็ยังสามารถมองเห็นแล้วก็ระวังได้ดีขึ้นค่ะ จากตรงนี้ไปนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลก็จะถึงแยก ตัดกับเส้นทลหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ แพร่น่าน แต่วันนี้นะคะ ขากลับเราจะไม่ไปถึงตรงนั้น เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไป ถนนลอยฟ้าร้องกวาง ส่วนจะไปแยกตรงไหนนะคะ คอยติดตามชม การทำคลิปของช่องดิฉันนะคะ เป็นการ ทำคลิปแบบไม่ตัดคลิปเลยในช่วงระหว่างเดินทาง เนื่องจากว่าเราอยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้เห็นเส้นทางโดยตลอดโดยไม่ตัดเลย เพื่อว่าหนึ่งนะคะ ท่านที่วางแผนจะมาชม หรือท่านผู้ชมที่ไม่มีโอกาสได้มา ก็จะได้ชมแบบ เสมือนว่าได้มาเองเลยอะค่ะ เราก็เลยจะไม่ตัดคลิปเลย จะมีบ้างตอนที่เราจอด ซึ่งมันอาจจะนาน ก็เลยจะต้องเร่งความเร็วไป ทำให้คลิปอาจจะไม่ยืดเยื้อมาก พอเราไม่ตัดคลิประหว่างการเดินทาง ซึ่งเป็นการเดินทางที่อาจจะหลายชั่วโมง เราก็เลยจำเป็นจะต้อง อาตัดให้เป็นทริป อี พี ย่อยๆ ในหนึ่งทริป ทริปนี้ก็เช่นกันนะคะ ขาลงจากขุนสถานไป ถนนลอยฟ้าอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ ขอเบรกนิดนึงนะคะ เราเห็นน้องผู้หญิงใส่ชุดชาวเขาค่ะ สวยมาก ถ้าท่านอยากจะเห็นชัดๆนะ ลองหยุดคลิปดูนะคะ เป็นชุดชาวเขาสวยเลยค่ะ พูดต่อนะคะ จากที่เราบอกว่าเรา จะย่อยคลิปนะคะ แต่ละทริป ให้เป็นหลาย อี พี เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแบบไม่ตัด ได้ชมถนนหนทางนะคะ ยาวไปเสมือนท่านได้ไปเองค่ะ ดังนั้นท่านผู้ชมสามารถ กดดูใต้คลิป ว่าในแต่ละทริปนั้นดิฉันได้ ย่อยเป็นกี่คลิปนะคะ เราก็จะทำเป็น อี พี นะคะ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ไปเรื่อยๆ จนจบทริปค่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่สะดวกที่จะเข้าไปหน้าช่อง ก็อาจจะดูจาก ที่ดิฉันลงไว้ใต้คลิปแต่ละคลิปได้เลยนะคะ ดิฉันจะลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ แป๊บๆนะคะ ผ่านชุมชนมาแดดเฉยเลยค่ะ ไม่ทราบแดดตอนไหน อากาศจากที่เย็นๆข้างบนเนี่ยอุ่นขึ้นทันตาเลยค่ะ แต่ว่าข้างหน้าก็ยังมีก้อนเมฆนะคะ อาจจะเป็นหมอก แต่ว่าไม่น่าจะตกแล้วล่ะค่ะ ถ้าท่านผู้ชมขึ้นมาขุนสถานนะคะ บริเวณนี้จะเป็นชุมชนที่มีประชาชนอาศัยอยู่ริมทางเยอะ ก็จะมีทั้งคนทั้งน้องหมาน้องไก่นะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันพอสมควร ที่เห็นเป็นอาคารไม้ตรงถนนนะคะ เป็นประมาณโฮมสเตย์ค่ะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อขุนสถานโฮมสเตย์ค่ะ ถ้าหากว่าท่านที่มาไกลก็อาจจะพักที่นี่ก่อนขึ้นขุนสถานก็ได้ค่ะ เนี่ยนะคะ มีน้องหมามาแล้ว ทั้งนั่งทั้งยืนทั้งนอนแบบที่นี่ถิ่นเขาอะนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นชุมชนนะคะ แต่ว่าทางก็คดเคี้ยวพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ มีป้ายนะคะ คนเดินข้าม พูดถึงก็มีคนเดินข้ามเลยทีเดียว ก็เป็นชุมชนน่ะเนาะ เขาอยู่อาศัยกันทุกวันค่ะ เดินข้ามไปข้ามมากันทุกวัน มีร้านค้านะคะ แถวนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมขึ้นมา ซ้ายมือเป็นโรงเรียนค่ะ โรงเรียนปกิจเวชศักดิ์นะคะ เป็นสพปน่านเขตหนึ่ง อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านค่ะ รั้วยาวเลยทีเดียวนะคะ สีฟ้า บริเวณนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านแสนสุขค่ะ ยังอยู่ในเขตอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านอยู่ค่ะ มีสาวน้อยชุดแดงเดินออกมาแล้วเหมือนจะโบกมือให้ด้วยนะคะ แต่ว่าคันข้างหน้ามองไม่เห็นแล้วล่ะค่ะขี่กันมายาวๆนะคะ ก็ยังไม่พ้นบริเวณหมู่บ้านเลยค่ะ ก็แสดงว่ามีประชากรอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะคะ บริเวณนี้ ถนนเหมือนจะแห้งนะคะ แต่ว่าก็ยังมีน้ำอยู่ ขอบขอบทางอะค่ะ จะเห็นว่าก็ยังมีน้ำไหลมาอยู่เลย แต่เราก็ยังขี่ไปได้เรื่อยๆนะคะเวลาขี่กลางคืนก็ต้องระวังตรงอาจจะมีกองวัสดุบ้างรถบ้างนะคะ จอดข้างทาง ถ้าไม่มีสปอตไลท์หรือว่าไฟไม่สว่างพอ ก็อาจจะทำให้เราไปเหยียบแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ อย่างเมื่อกี้นะคะ มีกรวดลอย แล้วตรงนี้ก็จะโค้งแบบใต้ต้นไม้อะค่ะ ขวามือจะเห็นเลยว่ามีแอ่งน้ำ อันนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ ก็ขี่ผ่านชุมชนไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยความระมัดระวังค่ะ ซ้ายมือมีป้ายบอกทางถนนคดเคี้ยว ซึ่งแถมก็มีน้ำมีดินมีโคลนนะคะ คันหน้าก็ส่งเสียงว่าอย่าเหยียบน้ำนะให้ไปทางซ้าย เราคันหลังก็ระวังได้ทันค่ะ รู้สึกว่าจะพ้นหมู่บ้านแล้วนะคะ ขวามือก็จะสวยงามอีกแล้ว แต่ว่าถ้าจอดอีกก็อาจจะทำให้ไปถึงถนนลอยฟ้าร้องกวางสายขึ้นอีกนะคะ ตรงนี้มีป้ายนะคะ บอกว่าให้เราขับ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าดูทางแล้วอะนะคะ น่าจะขี่ได้ไม่เกิน สี่สิบ ละค่ะ ขืนขี่ หกสิบ นะคะ อาจจะตกถนนได้ค่ะ มีน้องเจ้าถิ่นสวนไปนะคะ หนึ่งคัน ซ้ายมือนะคะ จะเห็นถนนที่เป็นดินขึ้นไป แต่ว่าอย่างเราคงจะไม่หานขึ้นไปอะนะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นทางลงลาดลงเขา แต่ว่าก็ไม่ชันเท่าใดนัก เพียงแต่ว่าระวังขวามือเท่านั้นเอง ไม่แน่ใจว่าขวามือนะคะ ชาวบ้านอยู่กันเต็มจะมีเหตุอะไรไม่แน่ใจเช่นกัน แต่ว่าเราก็ไม่ได้จอดนะคะ เอาละค่ะ พูดไม่ทันขาดคำนะคะ โค้งซ้ายใช้เกียร์ต่ำประมาณ เก้าสิบ องศาค่ะ ฉะนั้นก็จะมีกำแพงนะคะ เคเรลข้างทาง เพราะว่ามันอาจจะเป็นโค้งที่ค่อนข้างอันตรายนะคะ ก็ขี่ช้าๆนะคะ ก็ผ่านไปได้อย่างสบายๆ ช่วงนี้เริ่มจะลงเขากันแล้วนะคะ แต่ว่าถนนหนทางก็ยังกว้างถึงแม้ว่าไหลทางจะไม่มี ตรงนี้นะคะ โค้งซ้ายแล้วก็โค้งขวายาวๆเลยค่ะ ขวามือสวยนะคะ ดิฉันก็หันหมวกกันน็อกดูบ้างเป็นบางคราวค่ะ เพราะว่าข้างหน้าก็จะโค้งซ้ายอีกแล้ว แล้วก็ต่อด้วยขวา ไม่มากเท่าใดนัก เป็นไงคะ ทางสวยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นทางลงนะคะ ถ้าเกิดมีฝนตกก็จะอาจจะลื่นได้ โค้งขวาเล็กๆนะคะ พร้อมกับดูวิวไปด้วยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ขวามือก็จะเป็นไร่ข้าวโพด ซึ่งช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวกันแล้ว ขวามือนะคะ ป้ายเตือนลงเขายาว สิบสอง กิโลเมตรค่ะ พร้อมกับอีกหนึ่งป้ายนะคะ โค้งอันตรายลดความเร็ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ขาลงขุนสถาน-ถนนลอยฟ้าอำเภอร้องกวาง ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันในขุนสถาน-ถนนลอยฟ้า อี พี สอง ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ